โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมในการดันแรงค์นะครับมาอยู่กับแผนเดิมนะครับแล้วก็นักเตะชุดหลักของเราก็ 4-2-1-3 นะครับเราบอลเคาน์เตอร์เหมือนเดิมก็มาดันแรงกันครับผมเดี๋ยวมาดูเกมนี้ว่าผมจะยิงได้กี่ลูกนะครับแล้วก็วิจุดฟิตแบบนี้ก็สวยสิครับ มีวอลเกอร์ด้วยครับเปลี่ยนมาเลยสำรองนะครับมีกาเบรียลมาเตเดลี่ด้วยนะครับที่หัวเขียวนะสุ่มมาเจอคู่แข่งที่เล่น 4-3 เอ้ย 4-1-3-2 นะครับแผนนี้เป็นแผนแรกแล้วนะครับคุณผู้ชมซึ่งแผนนี้ผมก็มีอยู่น่าจะมีอยู่ในแผนนี้น่าจะเซฟไว้อยู่นะครับแต่เขาฮะศูนย์หน้าคู่ของเขานะครับมีนูเยสกับใครว่าจำชื่อไม่ได้นะครับบอกเลยว่าตัวนี้สูง2เมตรนะครับโหม่งดีจัดเลยเขาจะเล่นเปิดโหม่งหรือเปล่าเนี่ยต้องมาดูกันครับว่าเขาจะทำลายแผงหลังของผมได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าเราจะเน้นไปแบบคือแบบเน้นครองบอลแล้วก็หาตัวจ่ายง่ายๆนะครับเราจะแบบไม่เล่นเกมไวนะครับ มาครับเราเป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนนะครับผม เฮ้ยเขาปรับเกมบุกมา1ว่ะ เอาเรื่องจัดนะครับไปธีราทรมาที่เจ้าเฟลิก นี่ดึงขึ้นมาก่อน แล้วก็มาที่เนต้าเบิลเข้ามาที่ชาบี้เล่นชิงกันผมแกะเพชรเอามาที่เบลลิงแฮมจ่ายมาที่ธีราทร วนกลับมาก่อนครับมาที่ชาบี้ กาเซโดชิงขึ้นมาด็อกบาช็อปเทิร์นเฮ้ย ลูกนี้ฮะ ซัดไม่ดีแต่ว่ามาที่ walking เอ้ยวอลเกอร์ <laughs> มีตัวครับผมมาที่ซาร่า fake shot แล้วก็ดึงจังหวะจ่ายมาที่ walking วอลเกอร์เปิดลูกนี้โอ้โห ไม่ถึงหัวด็อกบาร์ครับผม บอลย้อยลงก่อนนะครับจังหวะนี้เราได้เตะมุมนะครับผม เดี๋ยวขอเล่นลูกสูตรเตะมุมแล้วกันนะครับคุณผู้ชมรู้สึกว่ากำลังจะฮอตมากเลยนะครับ ดึงมาจังหวะนี้เจ้าเฟลิกเปิดไปลูกนี้ซาร่าขึ้นเทงลูกนี้โอ้โหเกมนี้มาเลยครับผม นี่ฮะขอสวดมนต์แป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> ไม่ใช่ ก็ ปรับนักเตะมาดึงนักเตะมานะครับบางจังหวะนักเตะมันก็โหม่งออกอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกเสียดายมาก แต่ว่าการเขาทำลูกโหม่งนะครับถือว่าดีเลยนะครับเอาโอ้โหจาน เกลียดอะไรผมเนี่ยเตะบอลอัดหน้าผมเลย เจ้าฟลิกไป เจอบอลอัดหน้าไปนะครับเมื่อกี้วิ่ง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  วิ่ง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  <laughs> มาก่อนครับ มาที่เนต้ายกขึ้นมา คายวอลเกอร์ จ่ายยาวมาที่โมเมดซาร่า จ่ายคืนมาที่ไคเซโด รอครับผมมาที่ชาบี้ ยันมาโหถ้าถึงก็น่าจะล้ำหน้านะครับ ดอกบาวิ่งขึ้นไปก่อนนะเมื่อกี้นะ โอเค เนตามาที่ธีราทรบุญมาทันออกซ้ายให้เจ้าฟลิก จะม้วนหนีนะครับแต่ว่าเจอโคมันนะครับผม ธีรทรทุ่มยาวมาจังหวะนี้เจ้าฟิลิกโอ้โหไม่ทันตั้งตัววิ่งนะครับ เปาตาเลสยังไงขึ้นหลังมาที่ใครวะ <laughs> ผู้รักษาประตูเขา ขอติดมาที่นูโนเมนเดสจ่ายยาวเข้ามาที่โคเลอร์นะครับผมนี่ฮะเจอด้วยดีของผมบิวอัพเกมขึ้นมาสูงเลยเกมเนี้ย ไปครับผมแทงมาสวยโห เจ้าฟิลิกรอตัววิ่งมาที่ธีรทรโอ้โห จ่ายลูกนี้ไม่ดีนะครับถ้าจ่ายห่างตัวประกบเมื่อกี้เนี่ยสวยเลยนะครับ ไปครับผมเอเซ่ขึ้นจ่ายมาที่นูเยสออกขวาที่โคมันยังไงโคมันรอตัววิ่งผมรู้ว่าเขาจะเปิดนะ ผมวิ่งมาดักแล้วเขาจ่ายไม่ได้นะครับนี่ไงดอกบาผมสวยฮะแทงมาช่องนี้เจ้าเฟลิกคืนมาที่ดอกบา ไป กระชากบอลออกซ้ายโอ้โหจ่ายไม่ได้ อะไรว่าดอกบาของแข็งแกร่งก็มีแต่ว่าโดนแซะไปเมื่อกี้เสียหลักเลย จุดออกขวามาที่วอลเกอร์ จุดสวย มา วน double ซัดซ้าย <laughs> ไปถอยยาวเลยถอยยาวเลยคอสติด จะสู้วอลเกอร์ผมเหรอวอลเกอร์ผมมีความเร็วนะ ถึงคุณจะเร็วแต่ว่าแบ็คขวาผมเร็วนะวอลเกอร์ speed ดีนะครับ เพียงแค่ว่าเปิดบอลไม่ดีแค่นั้นเองนะครับ โอ้โหแทงยาวลูกนี้โอ้โหหมดเวลาไปครับผมสำหรับครึ่งเวลาแรกนะครับ เราก็ขึ้นนำไว้ก่อนนะครับ1-0นะครับรู้สึกว่าเกมของเราจะครองบอลได้เยอะกว่านะครับเป็นเกมของเรามากกว่านะครับผมแล้วก็ประตูที่ได้ไม่ได้มาจากไหนมาจากลูกเตะมุมนะครับมาเดี๋ยวขอส่ง super sub ลงมาครับผมมาเตเดลี่นะครับแล้วก็ฮาลัน เดี๋ยวผมส่งตัวนี้ลงมาแล้วครับผมควาราโดนะครับลงมาแทนซาร่านะเอาไว้แบบเปิดบอลนะครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครึ่งหลังครับผม ไปโคเลอร์เขี่ยมาที่เอเซ่ เชเชนโก้ตัวนี้เป็นร่างกองกลางนะครับผม โรดี้ยังไงเอ่ยโรดี้ จ่ายมาที่เชฟเชนโก้กระชากบอลขึ้นมาเล่นมาที่เอเซ่เอเซ่จ่ายออกมาติดชาบี้ครับผม หักออกขวาแล้วก็จ่ายมาที่เดริกออกขวาครับผมคายวอลกิ้งยาวมา อ้าวโหคัวราโดผม สร้างปัญหาอีกแล้วสร้างงานให้ผมอีกแล้ว มาที่เปาตอเลสครับผมจ่ายออกมาจังหวะนี้ผมวิ่งดักแล้วครับคุณผู้ชมข้างหน้ามีฮาแลนด์จ่ายลูกนี้มา ฮาแลนด์ยังไง double โอ้โห <laughs> ตัวใหญ่ครับผมช้านะครับมีความคล่องตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม สไตล์กับด็อกบาร์เลยครับแต่ว่าเขาอาจจะมีความเร็วกว่าด็อกบาร์นะครับ ไปเอ้ากาเซโดปล่อยบอล จังหวะนี้เอ้ากาเซโดอีกแล้วปล่อยบอล <laughs> ไม่วิ่งหาบอลเลยนะครับ ไปสวยธีราทร หักเข้ามาที่ชาบี้ รอจังหวะครับผม ยกข้ามมา มาเตนเดลี่เอาบอลลงสวยไปจังหวะนี้รอตัววิ่ง ธีราทรขอลูกนี้ ติดบล็อกนะครับผมเราได้เตะมุมนะ มีโอกาสได้ประตูอีกแล้วนะครับผมเอ้าเขายังไงเปลี่ยนตัวเหรอเฮ้ยผมส่งฮาแลนด์ลงมาเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ปรับตัวโหม่งเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวขอมาปรับตัวโหม่งแล้วกันนี่เลยครับฮาแลนด์นะครับผมไปอยู่เสากลางเลยไม่ใช่เสากลางนี่อยู่ตรงกลางประตูเลย รอโหม่งนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้แบบแม่นๆเลยนะครับในเมื่อเราปรับตัวโหม่งแล้วเราต้องมีเปอร์เซ็นต์โหม่งให้ได้นะครับผมไปชาบี้ดึงมาเหมือนเดิมครับผมดึงมาตัวหนึ่งแล้วก็เปิดไป ลูกนี้ฮาแลนด์ สมพรปากจริงๆครับชาบี้เปิดลงมาลูกนี้ครับฮาแลนด์ขึ้นเทลูกนี้บอกเลยว่าสุดสวยเลยครับ 2-0 ครับผมมาได้จากลูกเตะมุมอีกแล้วนะครับแต่ว่าจังหวะนี้เขายังไงแก้เกมเหรอเสียประตูจากลูกเตะมุม2ลูกเลยเดี๋ยวขอดูเช็คฝั่งตรงข้ามกัน คาตาเลยครับผมเขาเปลี่ยนแผนนะครับแผนเมื่อกี้สู้เราไม่ได้นะครับ <laughs> ก็ต้องปรับมาเป็นแผน 4-1-4-1 นะครับ ฮาแลนด์เคลียร์มาที่กอร์ดอน ยังไงออกมาจังหวะนี้มาเตนเดลี่ ยกข้ามมาโอ้โห <laughs> จ่ายมาจังหวะนี้ครับจ่ายไม่ดีนะ ผู้รักษาประตูของเขา จับเตะออกมา เนต้าว่ายังไงไม่ถึง โอเคเบลลิงแฮมกระชากบอลขึ้นมา หนึ่งไว้ก่อนครับไม่รีบ นี่ไงโอ้โห เล่นท่า นูโนเมนเดสมาที่เชเชนโก้ช้าเจอฮาแลนด์มาช่วยเกมมารับครับผมมีตัววิ่ง ไป จังหวะนี้ปานมาจุด double แล้วก็ซัดไกลลูกนี่ติดเซฟ ไม่มีตัวซ้ำนะครับเนื่องจากไกลเกิน โอเค จ่ายมาอย่างนี้ก็สวยดีครับ ไกเซโดผม ไปธีราทร จ่ายมาที่เนตต้าครับผม ยังไงยกข้ามฟากไป โคราโดมงสวย โอเคกูไคเซโดอย่างดีครับเฮ้ยมีตัววิ่งมีตัววิ่งสวยไป ไม่ถึงครับเขาแบบ เร็วกว่าแล้วก็วิ่งติดตัวก่อนเอ้าฮาแลนด์ผม double แล้วก็ซัดซ้ายลูกนี้โอ้โหติดขาใครวะขามันสูงยกสูงจังโหถ้าไม่ติดขาเมื่อกี้นะมีโอกาสลุ้นประตูเลยนะครับ เป็นลูกทุ่มของเขาทุ่มมาที่นี่ไงอุ้ยฮาแลนด์ดักไม่ได้ครับ วิ่งโฉบเข้ามาเมื่อกี้ก็ไม่ถึงนะครับผม คอสติดยังไงกระชากบอลขึ้นมาปาดมาลูกนี้ติดเนต้าครับผมวอลเกอร์ตอกส้นมาสวยจูดเบลลิงแฮมจ่ายขึ้นมาก็ไม่ดีครับผมโอ้โหรีบเกินไปโอ้โหเขาแทงมาช่องนี้ฮาแลนด์ตอกส้นมา อุ้ยโอ้โหชนเสา ใจเย็นใจเย็นนายเปิดมาลูกนี้ <laughs> ติดหัววอลเกอร์ครับผมเกือบเสียประตูแล้วว่ะคุณผู้ชม ดีนะที่เสาช่วยไว้นะครับ เชฟเชนโกยังไงจ่ายขึ้นมาติดเนต้าครับผมไปหมดเวลาครับผมชนะไปด้วยสกอร์2-0นะครับมาจากลูกโมงมาจากลูกโมงทั้งนั้นเลยนะครับมาจากลูกเตะมุมทั้งนั้นเกมนี้เราก็ครองบอลมาที่ 5.3% เหนือกว่าทุกอย่างนะครับ โอเคโอ้ MVP เป็นฮาแลนด์นะครับลงมา super sub ครึ่งหลังก็ ลงมาช่วยทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกนะครับ ฝั่งเขาเป็นโรดี้นะครับที่ได้คะแนนเยอะที่สุดนะครับโอเคก็จะประมาณนี้ครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับก็จะมีเพียงประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย